ศาลฎีกาของบราซิลมีคำสั่งให้นายโบโซนาโรอดีตผู้นำบราซิลอายุ 70 ปีต้องมีการติดกำไลอิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวห้ามออกจากบ้านยามค่ำคืนแล้วก็มีคำสั่งห้ามใช้โซเชียลมีเดียอีกด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีคำสั่งห้ามไม่ให้เขานั้นติดต่อกับลูกชายก็คือเอลดูอาโด โบโซนาโรและก็ห้ามติดต่อกับบรรดานักการทูตสถานทูตหรือว่าผู้แทนรัฐบาลตามชาติต่างๆทั้งสิ้นเนื่องมาจากว่ามีความเชื่อว่าทั้งพ่อและลูกมีเจตนาร่วมกันที่จะเคลื่อนไหวบ่อนทำลายบราซิลแล้วก็ผลักดันให้ต่างชาตินั้นเข้ามากดดันบราซิลครับ คำสั่งนี้มีขึ้นหลังจากที่ตำรวจนั้นได้มีการบุกค้นบ้านพักแล้วก็สำนักงานใหญ่ทางการเมืองของโบโซนาโรเมื่อวานนี้ตามหมายศาลที่ออกโดยผู้พิพากษาแห่งศาลสูงสุด ตำรวจออกมาเปิดเผยว่าโบโซนาโรมีพฤติกรรมแทรกแซงกระบวนการพิจารณาคดีข่มขู่พยานและพยายามที่จะบ่อนทำลายอธิปไตยของบราซิลนะครับ นักข่าวไปสัมภาษณ์โบโซนาโรซึ่งก็เปิดใจว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกตกใจแล้วก็ไม่เห็นด้วยครับกับคำสั่งศาลพร้อมกับออกมาเน้นย้ำแล้วก็ยืนยันว่าเขาเคารพต่อกระบวนการศาลตลอดมาดังนั้นจึงขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเพราะว่าเป็นการไล่ล่าทางการเมืองเพื่อกดดันเขามากกว่า การบุกตรวจค้นบ้านพักของโบโซนาโรและสั่งให้เขานั้นมีการสวมเครื่องติดตามที่ข้อเท้าเป็นการเพิ่มแรงกดดันทางกฎหมายที่ผู้นำสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์พยายามที่จะหยุดเรื่องนี้ด้วยการขู่เรียกเก็บภาษีสินค้าของบราซิลในอัตราที่สูงขึ้นนะครับ โดยก่อนหน้านี้ทรัมป์ผู้นำสหรัฐก็มีคำขู่ว่าต้องการที่จะขึ้นภาษีนำ
Eduardo é um menino inteligente,
เข้าสินค้าบราซิลร้อยละ
fala inglês muito bem, profissional,
50 ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมโดยมีการหยิบยกให้เหตุผลเรื่องของการดำเนินคดีกับโบโซนา
João Nilo Temos uma realidade pela frente.
โรอีกด้วย
Data marcada do julgamento.
ขณะที่ผู้นำบราซิลคนปัจจุบันก็โต้กลับไปทันทีนะครับว่าบราซิลก็เป็นชาติที่มีอธิปไตยและก็ต้องมีการตอบโต้ทุกมาตรการทางภาษีอีกด้วย
Julgamento.